Bonjour สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเจ้าหญิงเบลนะคะ ใช่ค่ะอยู่กับไอซ์ไอซ์ไอนะคะ วันนี้จะขอมาแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นเจ้าหญิงเบลผู้เลอโฉมเป็นโฉมงามนะคะ ให้เข้ากับเจ้าชายอสูร Beauty and the Beast ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตมากๆ ก็นี่นะคะ รังสรรค์ลุคมาให้ดูกันแล้วว่าเฮ้ยอยากเป็นเจ้าหญิงเบลแต่งหน้าประมาณไหนดี ประมาณนี้เลยค่ะ คือก็จะไม่ได้ลุคที่แบบ
ปังหนักแน่นปักมากๆนะ คือจะเป็นลุคที่แบบมีความสไตล์ฝรั่งเศส เป็นเจ้าหญิงฝรั่งเศสที่แบบสวยๆเบาๆหน้าธรรมชาติมันไม่ได้แต่งเลยแต่สวยมาก
แล้วนี่นะคะก็เลยหยิบเครื่องสำอางสัญชาติฝรั่งเศสสัญชาติเดียวกับเบลเนี่ยมาแต่งให้ดูกันนะคะ ได้เป็นลุคแบบนี้เลยทุกๆอย่างทุกๆขั้นทุกๆตอนนะคะ บอกเลยว่าของดีทั้งหมดจริงๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการแต่งหน้าให้มันได้เป็นลุคนี้เนี่ยพูดเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญชมได้เลยค่ะ
กลับมาสู่โลกความเป็นจริงกันนิดนึงนะคะ นี่คือหน้าสดของเราค่ะ
เราจะเริ่มแต่งหน้ากันเลยด้วยการลงผิวด้วยนี่เลยค่ะ BOURJOIS City Radiance Skin Protecting Foundation Brightening Effect ไอจะใช้สีเบอร์สองกับเบอร์สามผสมกันนะคะ มันก็จะเป็นรองพื้นเนื้อบางเบาซึ่งเราสามารถใช้ทุกๆวัน ซึ่งจริงๆแล้วอะเหมาะสมกับในหนังมากๆ เพราะในหนังเนี่ยเบลแทบจะไม่แต่งหน้าเลย คือแบบผิวดีมาโดยกำเนิดนะคะ เราก็จะต้องทำเป็นว่าเราผิวดีมาโดยกำเนิดกันบ้าง
ก็ทาด้วยวิธีการไหนก็ได้นะคะ จะใช้มือใช้ฟองน้ำใช้แปรงอะไรอย่างเงี้ย ตามที่ถนัดได้เลยเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมาก
เห็นปะว่าผิวของเราจะมีความ glow ความวาวอยู่ด้วย ส่องหน้าด้วยกระจกวิเศษนะคะ เนี่ยเนี่ยปาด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 มั่วๆก็คือได้เลย เพราะว่ามันเกลี่ยไม่ยากเลย เกลี่ยง่ายมาก เหมือนเป็นครีมแต่เนียนขึ้น
ดูหน้าฉันสิ ฝั่งนี้คือดูแบบมีออร่ามากๆเลย ฝั่งนี้คือดูแบบเงียบๆอยู่ ฝั่งนี้คือแบบอื้อหือ
คือผิวมันดูแบบฉ่ำวาวสุขภาพดีขึ้น แต่ไม่ดูโบ๊ะไม่ดูโบ๊ะเหมือนแบบทารองพื้นหนาๆ คือไม่ คือผิวยังคงมีความแบบเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ เห็นปะเห็นปะ อีกข้างนึงเราใช้ฟองน้ำเพื่อความรวดเร็วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เราจะได้เห็นไปเลยว่ามันไม่ต่าง แล้วก็อยู่ที่ว่าใครถนัดอะไร แต่ฟองน้ำอ่ะจะเร็วกว่า นี่ฟองน้ำมันเป็นรูปเพจนะคะ ทุก detail เราเจ้าหญิงไปหมดเลยจริงๆ กระจกนี่ไม่วางแล้วนะ ถืออย่างนี้ตลอด คือจริงๆให้แนะนำนะ ก็คือปาดมั่วไปก่อน แล้วเอาฟองน้ำมาเก็บรายละเอียดอะคือน่าจะเนียนเร็วมากจริงๆ ดูดิ คือมันแบบปกปิดได้ค่อนข้างดี แต่ว่ายังคงเป็นผิวอยู่ คือก็ยังเห็นว่าผิวไอเป็นไออะแต่ว่าแบบมันดูดีขึ้นนะอยากจะทามันจะทั้งตัวให้เป็นเจ้าหญิงสวยๆทั้งตัว เดี๋ยวต้องไปเต้นรำกับเจ้าชายต่อค่ะ ก็ต้องสวยนิดนึงนะคะ เฮ้ยมันดีว่ะ เฮ้ย City Radiance ใช่มัน Radiance จริงๆอะเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมาใช้คอนซีลเลอร์กันต่อนะคะ นี่คือ BOURJOIS Radiance Reveal Concealer เป็นรุ่นที่จะช่วย Illuminate แล้วก็ ยี่สิบสี่ hours Hydration คือให้ความชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เราก็มาใช้ที่ตาของเรานี่แหละค่ะ ดูเห็นไหมคะ เห็นรอยคล้ำรอยบวมรอยนี่ไหมคะ โอเค ปาด ปาด ปาดไปเลย ปาด ปาด ปาดไปเลย แล้วก็ด้วยความสีขาว เอามาไล่จมูกนิดนึง ตรงนี้นิดนึง รอยสิวนิดนึง ตึ๊ดๆๆๆอย่างนี้ น้องฟองน้ำคนเดิม เอามาปาบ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  มัน illuminate จริงๆด้วย ดูใต้ตาฉันสิ มันหายไปแล้ว เนื้อไม่หนาหนักจนเกินไปนะคะ เนื้อมันจะแบบเบาๆแต่ว่าปกปิดโอเคอยู่ หากเรายังไม่พึงพอใจ เราก็ลงย้ำไปอีกที่ใต้ตาของเรานะคะ
รู้สึกว่ามันจะต้องแบบกริบกว่านี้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 
บอกตรงๆว่านี่ไม่อยากลงแป้งเลยเพราะรู้สึกว่าผิวแบบเนี้ยมันช่างแบบ มันช่างสวยเหลือเกินดูแบบเหมือนกระเบื้องเคลือบมันดู
ดูแบบการ์ตูนมากเลยแต่ว่าไม่ได้ค่ะ
เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเราเป็นเบลสัญชาติไทยเราก็จะต้องมีการลงแป้งนิดนึงเพราะว่าหน้าอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกไม่รอดแน่ๆนะคะใช้เป็นอันนี้เลยค่ะนี่คือ Silk Edition Compact Powder นะคะมันเป็นแป้งที่ตลับมันดูแบบมีความอลังการมากๆเปิดมาอย่างงี้ใช่ปะคะแต่มันสามารถหมุนได้แบบสามร้อยสิบองศาคือแบบ เป็นความกริบเกรอะข้างในเนี่ยเขาก็มีพัฟมาให้ด้วยนะคะแต่ว่าไอจะขอใช้เป็นแปรงปัดเบาๆให้แบบยังคงผิวสวยอยู่กับเรา <gasps> ลืมปัดแก้มเอาใหม่เอาใหม่ย้อนกลับไปนิดนะคะเรามาปัดแก้มกันด้วยอันนี้ค่ะอันนี้เป็นครีมบรัชนะคะเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับหน้าของเราก็บีบไปที่หน้าได้เลย เนื้อครีมของเขาอะมันจะเป็นมูสมูสอย่างเมื่อกี้เห็นเป้าว่าไอ้แบบเผลอปัดแป้งไปแล้วก็ยังสามารถเกลี่ยได้อยู่ค่ะนี่เห็นปะการทาป้งทาแป้งไปเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการทาครีมบลัชของเราจริงๆเกลี่ยบนแป้งเนี่ยเกลี่ยง่ายกว่าอีกนะเนี่ย สีสวยมากสีดูเบลมากๆเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูเข้มเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปัดแป้งทับอีกหนึ่งครั้ง
แต่จะขอบอกว่าแบบ เรื่องจริงมันดูธรรมชาติมากเลยอะมันดูแบบธรรมชาติมากเลยอะ
อ่ะมาปัดแป้งกันต่อนะคะนี่ก็ปัดไปเห็นปะไอสีที่ส้มเมื่อกี้ก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติขึ้นอีกนะนะนะ เขียนคิ้วสักนิดจิตแจ่มใสนะคะแล้วมาเขียนคิ้วกันต่อเลย BOURJOIS เขามีอันนี้ด้วยนะคะเป็นที่เขียนคิ้วแบบที่ชอบก็คือเป็นหัวแบบน้ำๆนั่นเองเขียนไปนี่คิ้วมันจะแบบคมกริบมากๆไอ้ก็จะใช้สีเข้มมาเขียนข้างหลังก่อนเลยนะคะเบลคิ้วเป็นยังไงก็คิ้วเป็นปกติเลยเป็นคิ้วแบบคิ้วเป็นคิ้วไม่ได้โก่งไม่ได้อะไรผิดปกตินะคะเป็นคิ้วสวยๆของคนสวยๆอะเนาะหัวของเขามันจะแข็งหน่อยนะซึ่งเอาจริงๆแล้วอะก็ทำให้เขียนง่ายมากส่วนหัวคิ้วใช้เป็นสีอ่อนอีกสีหนึ่งนะคะมาเขียนไปเลยตรงหัวคิ้วชุบเสร็จแล้วใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นฝุ่นๆนะคะมาปัดทับไปนิดนึงให้มันดูฟุ้งๆขึ้นนะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะไอใช้เป็นสีเบอร์สามค่ะ สำหรับการแต่งตาในวันนี้นะคะก็จะง่ายมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดแอบเห็นนะก็จะเห็นว่าไอแอบมีขนตาอยู่แล้วซึ่งในนี้ไปต่อมาจากร้านบลานซ์นะคะแล้วจริงๆแล้วว่าเจ้าหญิงเบลเขาก็แต่งตาน้อยมากโดยเฉพาะในเรื่องเหมือนจะไม่ได้แต่งเลยคือเกิดมาสวยแล้วนะคะต้องโทษที่เอมม่าวัตสันเลยค่ะ นางสวยเหลือเกินแต่เราจะไม่ไปว่าอะไรเขาค่ะเราจะมาแต่งตากันนะคะด้วยอันนี้เลยค่ะ BOURJOIS Palette Les Nudes นะคะใช้สีส้มอ่อนๆตรงนี้นะคะมาทาให้ทั่วเปลือกตาเลยสีวาวจับใจมากๆแล้วก็ใช้สีเทาตรงนี้นะคะมาทัดเบ้าของเรา ลุคประมาณนี้นี่คือแบบจะแต่งไปไหนก็ได้นะคะ เป็นสี safe ๆที่แบบสามารถแต่งไปได้ทุกงานเลย ใช้สีเดียวกันลงที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ใช้สีขาวอ่อนสุดลงที่หัวตา เสร็จแล้วก็กรีดอายไลเนอร์สักเล็กน้อยนะคะ ด้วยนี้เลยค่ะ BOURJOIS Liquid Liner Ultra Black นะคะ มีหางชวิ่งออกไปหน่อยนะ เบลเขาจะตาแบบโตๆเชิดๆหน่อยนะ ขนตาเราจะไม่ทำอะไรกับเขานะคะ จะปล่อยไว้แบบนี้เลยก็แค่หวีๆนิดนึงให้มันแบบดูเป็นทรวดเป็นทรงที่สวยงามนะคะ ปัดไฮไลท์สักนิดหนึ่งนะคะ ตรงก้งตรงแก้มตรงจมูกจมูก เสร็จแล้วก็จะมาทาปากค่ะ ทาปากไอใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ เป็นนางเอกของวันนี้เลยนะคะ มันชื่อว่า Rouge Edition Souffle de Velvet เป็นลิปสติกที่แบบ
เฮ้ย Souffle de Velvet แค่ชื่อมันก็น่าใช้แล้วอะ
ลิปเนื้อ matte โปร่งแสง คือปกติเนื้อ matte มันก็จะแห้งผากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่านี้มันจะเป็นเนื้อ matte ที่ยังมีความแบบเป็นธรรมชาติสีสันสดใส
ให้ความชุ่มชื้นสีสันแบบปุ๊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 บ
สาวๆที่ชอบความเริงร่าอย่างพาดี้และเบลเนี่ยก็คือแบบใช่เลยสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ เขามีทั้งหมด แปด สีนะคะ แต่ละสีเนี่ยก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สีส้ม สีชมพู สีแดง ไปถึงสีที่อ่อนๆหน่อยนูดๆก็มีนะคะ แต่พูดเลยว่าทั้ง แปด สีเนี่ยทาลงในปากแล้วจะสดใสสวยมากๆ สามารถทาได้ทุกเฉดสีผิวนะคะไม่ว่าจะมีผิวขาวผิวเข้มผิวคล้ำอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ลิปรุ่นนี้ได้แน่นอน วันนี้ไอใช้เป็นสีเบอร์สี่นะคะ เป็นสีที่มีความแบบ
พีชพีชส้มส้มชมพูชมพูจมูจิมิดูเบลมากๆเลยนะคะอันนี้
เนื้อจะแบบนุ่มมากๆ <gasps> นุ่มแบบอยากให้ทุกคนได้ลอง คือมันนุ่มมากแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ลืมความฝืดของลิปสติกเนื้อ matte ไปได้เลยค่ะ เสร็จจะเติมสีส้มๆเข้าไปอีกหน่อยนะคะ คือเป็นสีเบอร์หนึ่ง แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันเข้มเกินไปอยากให้มันดูมีความนูนมากกว่านี้นะคะ ก็ง่ายมากๆทิปสองก็คือว่าใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มาแตะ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 รอบๆปากก็จะเป็นสีนูดที่สวยมากๆไอ้เจ้านี่แหละที่เราใช้ทาตานะคะ มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่หน่อยก็มาแตะแตะแตะได้เลย นิดนึงแต่แตกต่างรู้สึกสวยแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเบลมากโอ้ยสวยมาก เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคเบลนี้ก็เป็นลุคที่แบบมีความสวยมีความ elegant แต่ว่าก็ยังคงมีความเป็นธรรมชาติ คือเบลเนี่ยจะไม่ได้แบบแต่งหน้าหนักจัดเกินไปคือแบบนี่เป็นหน้าประมาณนี้นะคะ ที่แบบพวกถ้วยโถโอชามแต่งหน้าให้เขาก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะคะ เฮ้ยไปงานตรงงานแต่งได้อยู่ คือนึกออกปะว่าแบบไม่ต้องหนักมากเป็นธรรมชาติเบาๆแบบนี้ก็สวยได้นะคะ และเครื่องสำอาง Bourjois ที่ใช้เสกสรรลุคนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วในประเทศไทยที่ร้าน EVEANDBOY แล้วก็วัตสันด้วย หรือถ้าใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ Facebook ของเขาเลยค่ะสำหรับวันนี้พาดี้ลาเจ้าหญิงเบลก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะโอ้โห